จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อเป็นจั่งใดมื้อนี้เข้าจักหน่อยเนาะ
เขาสามน้อย
เข้าสามน้อยเนาะ ส่วนมากสังเกตเบิ่งวันหยุด วันหยุดสิเข้าหน่อยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
วันหยุดจะเข้าหน่อย แล้วพ่อเป็นหยังเข้าหน่อยเข้าหลายก็คือเก่าล่ะไป ไปต่อมื้ออื่นเนาะพ่อเนาะ 21 เมษา 67 วันอาทิตย์ ฮานอยพ่อพรหม เลขหลักตัวใดพ่อจ๋า
ครับ 5 6 7 8 9
5 6 7 8 9 ตัวประกบ 0 1 2 3 4 จับคู่บนล่าง 50 51 52 53 54 60 61 62 3 6 4 70 71 72 73 74 80 81 82 83 84 90 91 92 93 94 เลขวินตัวใดพ่อจ๋า
48129
48129 ระวัง 4 กับ 8 เนาะ
ครับ
ระวัง 4 กับ 8 อันนี้เป็นตัวเลขแนวทาง ได้เบิดทุกอย่างทุกแนว ของมื้ออื่นเนาะพ่อเนาะ ของวันที่ 10 โอ้ วันที่ 21 ตั้งแต่6 โมงเช้าจนฮอด6 ทุ่มนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้คือสำหรับมื้ออื่นเนาะ สำหรับชุดมื้อนี้ก็ สามารถไปได้ ทุกอย่างคือกัน เมื่อกี้นี่เล่าสามัคคีออก04 04กับ77นี่เขา04อยู่นี่ ก็ถือว่าโอเคอยู่เด้ค่ะ เอาไปต่อท่านผู้ชมค่ะ6 โมงเช้า ลาว สันติภาพประชาชน สันติสุข แล้วก็ ลาวเอกตา อุ้ยได้เบิดซุแนว ได้เบิดซุแนวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวเลขฮานอยของพ่อพรหมมื้ออื่นนะคะท่านผู้ชมขาตรงกับวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายน 2567 นะคะ ตัวเลขแนวทางเลขหลัก 56789 ตัวประกบ 01234 จับคู่บนล่าง 50 51 52 53 54 60 61 62 63 64 70 71 72 73 74 80 81 82 83 84 90 91 92 93 94 เลขวิน 48129 นะคะ ตัวระวังคือ ระวัง 4 กับ 8 เนาะค่ะเนาะ เอาพอมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ FC บ่
ครับมื้อนี้ก็บ่เข้าหลาย ดอกน้อยก็ได้สามน้อย สมควรอยู่แล้วว่าสามน้อยก็ได้มันว่าบนรางก่อนละมัน เขาขาเดียวมา อันน้อยสุดท้ายมันบ่เข้าตัว เขาเรียนกันมาสามน้อย มันก็ มือเขาน้อยเขาหลายแล้วว่าอันนี้ เขาค่อยเขาหลายบนรางขึ้นสัก นี่หรอก เมื่อกี้นี้เว้นมาหนึ่งกับมือสองก็มาเขาบนรางบนราง นั่นนี่บ่ เขาบนรางดีปานใดวะ มันเป็นจังไดบ่ แต่ว่ามันก็เขาคือเก่าหรอวะแนวอื่นมันก็เขาเบิดนั่นล่ะ สารพัดแนวล่ะ อันว่าเขาหนึ่งก็เขาหนึ่งก็หรอก เราไปเล่นว่าคันเบ้าไปเล่นก็บ่ได้คือเก่าล่ะ
<laughs>
บางคนเพิ่นเขาไปเล่น ถ้าตื่นขึ้นเพิ่นฮอดค่ำพุ่นล่ะ
จ้า
เล่นหุ้นเล่นเหล้านั่นเหล้านี่น้อยนั่นน้อยนี่อย่าพ่อปานนั้นน่ะ เห็นว่าฮอดค่ำก็ได้หลายอยู่
จ้าพ่อ
อันบ่เขาคือกันล่ะวะ
<laughs>
บ่เขาละส่วนหลาย
ค่ะ
แต่ว่าฮอดค่ำก็อันนั้นเขาแน่อันนี้เขาแน่แต่ว่าที่ฮอดน้อยก็ได้หลายบาทอยู่ ครับก็คำแนะนำก็มีเท่านั้นล่ะ
จ้าพ่อก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆนะพ่อเนาะตัวเลขแนวทาง ให้มากก็ขอให้เฮงปังๆขอให้ เข้าทุกน้อยเข้าทุกหวยแล้วกันนะคะ ตัวเลขแนวทาง ก็สามารถนำไปพิจารณานำไปเสี่ยงซื้อ ครอบจักรวาลคือพ่อว่านะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนที่ เขามาพบเจอคลิปนี้แล้วก็ อย่าลืมแชร์ออกไปให้พ่อแม่พี่น้องเฮารู้จักนำกันเนาะค่ะเนาะ ว่าตัวเลขแนวทางของพ่อพรม เป็นจั่งใดหรือ สิเบิ่งเพื่อความสนุกสนานก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมสิ พิจารณา ตามความเหมาะสมเนาะค่ะเนาะหรือสินำไปบอกพี่น้องป้องปาย ที่บ่ทันได้เข้ามารู้จักนำ ให้เขามารู้จักนำกันก็ได้นะคะ ก็ขอคลิปนี้ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงตัวเลขแนวทางเข้า เฮงๆปังๆเข้าทุกน้อยนะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ